สนับสนุนโดยช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆที่ King Power Application ประกันสุขภาพ Help Me ใครมีเราพร้อม Help ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
อืม
อ่ะตรงนี้เป็นส่วนของครัว
เอาง่ายๆว่าเวลารับแขกอย่างเงี้ยก็คือจะรับรับมาเลยอืม
แล้วจิ๊บทำอาหารเองบ้างไหมอ่ะ
ไม่ทำ
ครัวก็สูงกว่าชาวบ้านเห็นป่ะพี่พี่ก๊อฟ
เออ
ใช่คือครัวก็สูงเพราะว่ามันเกิด
ใช่เนี่ยก็สูงกว่า
เขาออกแบบตามตัว
จากว่า
ใช
เขา
จิ๊บจิ๊บจิ๊บล้างจานแล้วจิ๊บปวดหลังปวดหลังจิ๊บก็เลยยกครัวเลยทุบครัวทำใหม่ยกขึ้น
่
แต่เนี้ยชอบอันนี้นะที่เขาทุบตรงนี้ออกบ้านมันดูโล่งขึ้นเยอะ
เคาน์เตอร์เลย ใช่
ความจริงน่าจะซื้อที่เปล่าที่เปล่านะไม่น่าซื้อที่แบบเป็นบ้านเลยอ่ะ
เออจริง
เออมันก็น่าเปลืองอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
จริง
อ่านี่
นี่ที่เขาแต่งบ้านไปเนี่ยสร้างบ้านได้หลังหนึ่งนะจ๊ะหลังแบบใหญ่ๆเลยนะ
เออเออ อืมเราสนิทกัน
เออ
เบาๆเบาๆปล่อยปล่อยให้มันแบบงงงๆไปงงงๆไป
โอเคโอเค
ก็ดูที่ประตูห้องน้ำอ่ะ
ใช่ อันนี้ก็ออกแบบเองคือเนื่องจากว่ามันทำมาหลายปีแล้ว
เออ
คือจริงๆ เทคโนโลยีทุกวันนี้มันทำให้ดีดีกว่านี้ได้
เออ
อ่า
แต่ตอนนั้นเมื่อจิ๊บทำบ้านมาประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วอ่ะ มันยังไม่มีเทคโนโลยีใดๆ ก็คือก็ก็ก็คืองาน
ใช้ราง <laughs> แล้วก็เลื่อน
ดี ไอ วายเอาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือน็อตหลุดหลุดหลุดก็ก็โอเค
ดีออกพี่ชอบอย่างนี้พี่ว่าเก๋
เวลาลองเข้าหรือยังคะห้องน้ำเราเป็นแบบ
อ่ะ
open open
open ยังไง open ยังไง
open จะมีรูมีรูที่สามารถมองเห็นได้ตรงนี้ เออ คืออย่าถามอะไรมาก
เออ
บ้านสวย เออ
คือถ้าหากว่าใครใครปวดท้องหนักอย่ามาที่นี่ไปที่อื่น
ไม่ เมื่อกี้ ฉันเข้าห้องน้ำแล้วตอนมาถึงสิ่งที่ฉันทำคือฉันเสียสมาธิมากฉันมองผ่านมองผ่านรูตลอดเวลาว่าจะมีใครดูรู
แล้วไง
ว่างๆเนี่ยถ้ารายการมันชิลขนาดนี้น้องก็เดินไปนู่นไปนี่ได้ใช่ไหม
เอาเอาเอาที่จิ๊บสบายใจแล้วกัน
เออ
เออ
เออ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 ไหนอะไร
นี่ มันคือ
ทำไอติมด้วยเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้คือแบรนด์
คุกกี้เหรอ
Picky the Picky
แล้วนี่ขายอะไรอยู่ในกระป๋องเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
นี่มันคือเป็นช็อกโกแลต bomb อันนี้
เฮ้ยน่ารักดีว่ะ
ใช่เดี๋ยวน้องส่งให้พี่ไปฝากพี่ไปรีวิวเลยละกันคนละลูก
โอ้ยเออน่ารัก เออ
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
นี่เดี๋ยวน้องเปิดให้ดูข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้
อ่า
เป็นช็อกโกแลตอย่างนี้ หลังจากนั้นเราเอาเข้าไปใส่แก้วหรือใส่ในนี้ก็ได้แล้วเทนมร้อนเข้าไป
อ๋อต้องเทนม
แล้วมันก็จะละลายเห
มันก็จะ
ร้อน
รอ
ละลาย มันก็จะเป็นเครื่องดื่ม
อุ้ยเก๋เก๋
ใช่เอ่อสนนราคาไปติดต่อได้นะคะใน ไอ จี ค่ะ ชื่อแบรนด์ Picky The Picky Picky The Picky ค่ะเออ
อุ้ยชอบ เก๋ว่ะชอบ
เออ
อ่ะอันนี้อันนี้ให้พี่ อ่าอันนี้ให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ใช
เออ่อ่ะเราก็มีขนมมาให้น้องจิ๊บเหมือนกัน
โอ๊ยอะไรอ่ะ
มะม่วงไทยทิพย์ค่ะโอ้ยนี่อร่อยสุดๆดูดิเนี่ยเป็นพิธีกรที่แย่งกินตลอดเวลา
ว้าย เฮ้ยอย่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก๊อฟเขาให้จิ๊บ เฮ้ยนี่เราเป็นพิธีกรจริงป่ะหรือเป็นโจรโจรไปแล้ว
อะไร ก็ขอพี่หน่อย
โอ๊ยตายแล้วพี่ก๊อฟทำไมขโมยของน้องเยอะขนาดนั้นเนี่ย
โอ้
ก็เวลาถ่ายรายการไม่เห็นให้เอากลับบ้านบ้างเลย
เออไม่เอากลับให้ซื้อซื้อ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยผู้ชมลำบากผมเอามาให้พี่ลองกินพอลองกินเราชอบเราติดก็ไม่ยอมให้เราเว้ยไปซื้อเว้ย
ให้ลองชิมให้ลองชิมมะม่วงไทยทิพย์
อ่ะได้ อันนี้น้องก็ให้ชิมฝากลงพี
เออ
อาร์ ให้ด้วย
อร่อยอร่อย
แท็ก ไอ จี ให้ด้วยนะคะพี่มีตรงนี้อ่ะเรียบร้อยแลกกัน
ได้ได้ ได้ได้ไม่มีปัญหา ได้เลยได้เลยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเออได้เลยได้เลยสบาย
อื มอุ้ยแต่อร่อยจริง
แต่อันนี้เป็นเชฟกากัน
อร่อยตั้งวงเลยมาตั้งวงมาตั้งวงมา
อะไรคุณก็ทำรายการไปสิผมคุยกับน้องผมเออเผ็ดเผ็ด
อันเนี้ยตั้งวงเออใช่
เนี่ยจริงๆตรงนี้เดี๋ยวให้จิ๊บ
หน่อย เผ็ดหน่อยหน่อยเว้ยแต่แล้วหายไปไหน
กินไม่ได้อ่ะมันติดอัน
อืม
โอ้
เนี้ย
โอ้ยอารมณ์เสียอารมณ์เสียอ่ะมาคุยมาคุยประวัติจิ๊บบ้างดีกว่า
หมดเวลาแล้ว
อะไรอีกวะ
หมดเวลาแล้ว
เนี่ยเห็นไหมพอผมจะแบบเริ่มเข้าแบบเป็นงานเป็นการเขาอย่างเงี้ย
เอาเหรอ ไม่เป็นไร ประวัติ search Google search Google ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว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 นี่ถ้าเกิดกูก็แล้วโทษนะจะมาทำมาทำไม
ฮะ ทำไมอ่ะ
เวลาหมดแล้ว
อ้าวโอเคค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคน
อืม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวสิ
หนูถือว่าหนูทำงานคุ้มแล้วหนูได้ไอ้กล้วยนี่ละไอ้มะม่วงละ
ไม่สนใจอะไรแล้วไง อย่างเงี้ย
ว่างๆถ้าพี่ก๊อฟคิวไม่ได้เอาที่เป็นพิธีกรก็ได้นะถ้ามันชิลขนาดนี้เดี๋ยวเป็นพิธีกรให้
เออ เดี๋ยวคิวหน้าเปลี่ยนเลยอ่ะคิวพี่ก๊อฟเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ไม่ทานไม่ทานเพราะว่าพี่เป็นที่รักของชาวอมรินทร์เรียบร้อยแล้ว
อืมอ่ะมาพูดถึงน้องจิ๊บแรกต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะคะ
เฮ้ยไม่กินยากอีกวะ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง True Move H ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กัฟ
สัปดาห์นี้ได้คุยกับสาวเก่งสาวเซอร์สาวน่ารักอย่างน้องจิ๊บไปแล้วยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมเรายังไม่ได้บุกเข้าไปข้างบนเลยสัปดาห์หน้าดูดูสายตาดูสายตา
เดี๋ยวพาไปห้องนอนเลย
จริงป่ะเนี่ยจริงป่ะเนี่ย
ไปสำรวจถึงเตียงเลย
ผมขอดูชุดว่ายน้ำคุณได้ไหม
ได้
เอาเอาเอา สัปดาห์หน้าห้ามพลาดฮะ
เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้านะคะเดี๋ยวมาติดตามรายการแล้วกันนะคะว่าบ้านจิ๊บจะออกมาเป็นยังไงนะคะห้องนอนห้องส่วนตัวแล้วเจอกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าค่ะ
เออเออเป็นรายการไปด้วย เออ เออ สัปดาห์หน้า วัน ทุกวันอะไร สำลักอยู่
อ่ะเจอกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะเวลาบ่ายโมงตรงทางช่องอมรินทร์ทีวีแห่งนี้แหละค่ะกับรายการ
คุยยกบ้า
เทปหน้าพิธีกรรับเชิญพิธีกรรับเชิญ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดไม่เอาแล้วเป็นจพงเป็นจพล
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปิดประตูก่อน
นี่โกดังเก็บของเหรอ
โอ้
อะไรของเขาเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวแล้วทำไมรู้ไหมอย่างแรกฉันอยู่บ้านนี้ไม่ได้เธอคิดว่าฉันจะหยิบเสื้อผ้าหยิบเสื้อผ้าใส่อย่าง
Amarin Tiwi.